พรุ่งนี้อาจารย์ วลีขอเลี้ยงเพลนะ พา เจ้าหน้าที่ห้องแลบมา สัก10 กว่าคนได้มั้งนะ นี่ที่มาเลี้ยงนี่ไม่ใช่เพราะเรื่องอะไร ผีหลอก เจ้าหน้าที่ มันก็แปลกนะผีเนี่ยพอถึงใกล้ๆจะถึงปี หลอกแล้วหายไปนานนะอย่างที่ทำบุญ ครั้งปีที่แล้ว ปีนี้พอจะครบเดือนมาหลอกแก เขาคงไม่ได้หลอกคงจะปรากฏตัวให้เห็นนะ พอเจ้าที่เห็นก็ กลัวผี นะนี่ นักวิทยาศาสตร์กลัวผีนะ เป็นงั้น เภสัช มันว่าเห็นทีก็ไปทำบุญกันที ทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศล นั้นเรามีคำถามอะไรพวกนี้อยู่บ่อยๆ ทำบุญแล้วเขาจะได้รับไหม ญาติพี่น้องจะได้รับไหม ครั้งล่าสุดนี่ เห็นว่า ทำบุญอุทิศให้ เจ้าที่เจ้าทางเขาจะได้รับไหม ชอบถาม พระ ถ้าถามอาตมาก็จะบอกว่า ก็ต้องไปถามเจ้าที่เจ้าทางเอาเองว่าเขาได้รับหรือเปล่ามาถามพระจะไปรู้เรื่องอะไร นะเหมือนส่งไปรษณีย์นะ ถ้าส่งให้พระพระก็จะรู้ได้รับหรือไม่ได้รับ ถ้าส่งให้คนอื่นมาถามพระมันจะรู้ได้ หลายคนก็บอกนี่ถ้าไม่รู้จักกันมาก่อนนี่มีโกรธมันตอบอะไรอย่างนี้ นะ พอเราไปดูจริงๆแล้วมันก็มีว่าการ ทำพลี5อย่างนะมีเทวตาพลีก็คือทำบุญอุทิศให้เทวดาหรือบางคนก็ไปตั้งเครื่องเซ่น บวงสรวงอะไรเงี้ย ให้กับเทวดาซึ่งพระเจ้าก็ไม่ได้ห้ามนะเพียงแต่ว่า ไม่ให้ยึดถือเป็นสรณะแค่นั้นเองทำได้เชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร นะทำได้ พอให้แล้วเทวดาก็รักนี่เป็นเรื่องปกตินะเหมือนเราเอา อาหารให้หมาเนี่ยให้ทุกวันเข้ามันก็รักเราเอง นะคนไม่ให้ก็ถูกหมาเห่าถูกหมากัดมั่งไปตามเรื่อง นะสังเกตดูคนรักหมาก็ไปที่ไหนก็ หมาวิ่งตามนะมันเป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน นะแม่ไม่รู้จักมันก็คงจะสัมผัสได้มั้งว่าคนคนนี้รักหมามีเมตตากับมัน เทวดาก็คงจะเหมือนกัน นะ ถ้าอุทิศให้กับเทวดาบ่อยๆเนี่ยเทวดาก็ รัก นะเป็นที่รักของเทวดาเหมือนเวลาเราไปอ่านประวัติครูบาอาจารย์นะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ ไม่อดตายไปอยู่กลางป่าก็มีเทวดาใส่บาตรอะไรเงี้ย นะหลายคนอ่านแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระ นะยิ่งไปอ่านประวัติของพระศิวลี พระพุทธเจ้าจะเดินทางไกลนี่ ต้องเอาพระศิวลีไปด้วยเพราะเหตุว่า พระศิวลีนี่เป็นที่รัก ท่านให้ทานมาเยอะ ผลในการให้ทานท่านเยอะนะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ไม่คนกับเทวดาให้ทาน นะพลอยให้พระไม่อดอยากไปด้วยนะ อย่างครั้งหนึ่งที่ไปเยี่ยม พระเรวตะ นะเทวตะอยู่ป่าไม้ตะเคียนนะ ต้องเอาพระศิวลีไปด้วยเพราะทางมันกันดารมาก นะ ขนาดพระพุทธเจ้ายังบุญไม่ถึงพระศิวลีในเรื่องของทานบารมีนะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญถ้าจะว่าไปแล้วคือ นะผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนั่นแหละนะอันคาถาเนี่ยสำคัญสุด นะมันถ้าอยากจะให้ใครรักก็ให้บ่อยๆเรื่องมีอยู่แค่นั้นนะ อย่าง พวกผู้หญิงก็จะนิยมกันนะว่าจะไปที่ไหนก็ซื้อของฝาก ไปเที่ยวที่โน่นที่นี่กลับมาก็มีของติดมือ ผู้ชายไม่ค่อยมี นะ ผู้ชายมักจะมองข้ามเรื่องพวกนี้ไป นะ เหมือนกันเวลาผู้หญิงมาวัดก็หิ้วโน่นหิ้วนี่ มาวัด แต่ผู้ชายนี่จะหวังว่าจะได้กิน <laughs> นะ ถ้าไปไหนต่างจังหวัดไกลๆกับผู้ชายที่เตรียมใจได้เลยว่าอดแน่นอน นะเพราะว่ามักจะมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้ไปแต่ถ้าไปกับผู้หญิงแล้วกินจนไม่หวัดไม่ไหว นี่เป็นเรื่องปกติ นะในการ ทำพลีแก่เทวดาเนี่ยเป็นเรื่องที่ มีกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกนะ แต่ที่บอกว่าให้ทำบุญแล้วอุทิศให้เนี่ยก็ยังไม่เห็นตรงไหนที่ ปรากฏชัดมีแต่ในคัมภีร์อรรถกถา นี่พอเราไปดูในพระไตรปิฎก บางจุดจริงๆซึ่งบางสำนักก็เอาไปอ้างตรงนี้เป็นหลักอย่างเช่นสำนักของสันติอโศกเนี่ย นะท่านโพธิลักษณ์เนี่ยก็จะบอกว่า สุทธิอสุทธิปัจจตังนันโยอัญญังวิโสทเยไง นะความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตนคนหนึ่งจะให้ทำให้อีกคนหนึ่งบริสุทธิ์ไม่ได้เพราะฉะนั้นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลนี้ไม่มีประโยชน์ เขาก็ว่าเขาอย่างนั้นเพราะของเขาก็เลยไม่มี ประเพณีที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลเพราะ ถือว่า ทำตามพุทธพจน์ นะว่า บุญนี่ใครทำใครได้อะไรประมาณนั้น นะทีนี้พอเรามองย้อนกลับมาดูที่ ตัวเราเองเนาะ นะดูสภาพจิตของเราในการทำบุญอุทิศทุกครั้งเนี่ยท่านให้เตรียมใจ นะท่านให้เตรียมใจไม่ได้ให้เตรียมกายนะ ให้เตรียมใจ คือใจมั่นคงไหม นิวรณ์สงบระงับไหมนะให้เตรียมใจอย่างนั้น ถ้านิวรณ์สงบระงับนั่นก็แปลว่า นะการทำบุญอุทิศส่วนกุศลนี่มีผลแน่ นะแต่ถ้าเกิดว่าจิตใจฟุ้งซ่านในเรื่องในราวอะไรในการทำบุญอุทิศส่วนกุศลย่อมไม่มีผล นะอันนี้เป็นเรื่อง ธรรมดาอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ ต้อง ดูใจของตัวเอง นะเตรียมใจให้พร้อมนิวรณ์ห้าก็คือ ง่วงไม่อะไรชอบไม่ชอบง่วงฟุ้งสงสัยนี่มีอยู่ไหม นะถ้าอาการอย่างนี้ไม่ปรากฏอยู่ก็แสดงว่า สภาพจิตของเรานี่มั่นคง มีกำลังพอที่จะอุทิศส่วนกุศล น้อมจิตอุทิศส่วนกุศลให้ กันได้เนี่ยเป็นอย่างนั้นนะ เก่งนำ